สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเพื่อนๆที่รัก วันนี้มาดจะมาเล่าต่อจากตอนที่หนึ่งนะคะ เรื่องเล่าประทับใจในอดีตตอนสอง หลังจากพี่สาวใหญ่ได้มาอยู่กับพ่อหนุ่มและแม่สาว พี่สาวใหญ่ก็ทำตัวเป็นเด็กดีน่ารัก ขยันช่วยพ่อหนุ่มแม่สาวทำงานทุกอย่างที่ตัวเองพอจะทำได้ตามประสาเด็ก เพราะตอนนั้น พี่สาวใหญ่อายุเพิ่งประมาณเจ็ดขวบเท่านั้น เพราะอยู่แค่ชั้นประถมปีที่สอง พ่อหนุ่มและแม่สาว รักและเอ็นดูพี่สาวใหญ่เหมือนกับลูกในไส้ของตัวเอง แต่เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เมื่อพี่สาวใหญ่มาอยู่ได้ไม่นาน แม่สาวก็ตั้งท้อง พ่อหนุ่มและแม่สาวดีใจมากที่จะมีลูกเป็นของตัวเองสักที หลังจากที่ไปบนบานศาลกล่าวมาหลายต่อหลายที่ แต่ก็ไม่เคยได้ผล มาบัดนี้พวกท่านกำลังจะมีน้องแล้วทุกคนดีใจมาก พี่สาวใหญ่ก็ดีใจพอๆกัน เพราะหวังว่าจะมีน้องได้มาวิ่งเล่นเป็นเพื่อนกันสักที ต่อมาพ่อหนุ่มและแม่สาวมีลูกห้าคน พี่สาวใหญ่ก็ช่วยพ่อหนุ่มแม่สาวเลี้ยงน้องอย่างขมักเขม้นอย่างขยันขันแข็ง เป็นที่รักของน้องๆทุกคน พี่สาวใหญ่รักและเอ็นดูน้องๆมาก ส่วนน้องๆก็รักพี่สาวใหญ่มากเช่นกัน มีอะไรน้องๆก็จะแบ่งปันให้กับพี่สาวใหญ่เสมอ การที่น้องๆให้ความรัก ความเอ็นดูกับพี่สาวใหญ่เหมือนกับพี่แท้ๆ ทำให้พี่สาวใหญ่ไม่รู้สึกมีปมด้อยแต่อย่างใด ต่อมาน้องๆทุกคนได้โตขึ้น และได้เรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้น และมีงานมีการทำดีๆกันทุกคนส่วนใหญ่จะรับราชการ แต่ทุกๆคนที่ไปได้ดีก็ไม่เคยทอดทิ้งพี่สาวใหญ่เลย บางคนมีลูกก็นำลูกมาให้พี่สาวใหญ่ช่วยเลี้ยง พี่สาวใหญ่ก็เต็มใจเลี้ยงหลานๆ อย่างเพลิดเพลินสนุกสนาน เป็นที่อบอุ่นยิ่งนัก หลานๆทุกคนก็รักป้าสาวใหญ่เช่นกัน ต่อมาพี่สาวใหญ่ได้พบรักกับหนุ่มรูปหล่อนายทหาร ผู้สง่างาม แต่สุดแสนจะเจ้าชู้ พ่อหนุ่มและแม่สาว ได้ห้ามปรามตักเตือนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับคนเจ้าชู้ แต่ด้วยความรัก พี่สาวใหญ่ยอมพ่อแม่ทุกอย่างยกเว้นเรื่องของหัวใจ ต่อมาพี่สาวใหญ่ได้แต่งงานกับนายทหารหนุ่มรูปงามผู้แสนเจ้าชู้ท่านนี้ แต่ขอบอกนะคะว่านายทหารที่ท่านเป็นคนดีไม่เจ้าชู้ก็มีมากมายหลายท่าน ไม่ได้เหมารวมทั้งหมดนะคะ ต่อมาพี่สาวใหญ่ได้แต่งงานกับนายทหารท่านนี้ แต่ด้วยความดีของท่าน ด้วยความดีของพี่สาวใหญ่ ซึ่งเป็นคนที่สงบนิ่ง ถึงแม้ว่าสามีจะไปมีกิ๊ก มีเมียน้อยข้างนอกบ้าง แต่ท่านก็ไม่โวยวาย ไม่เอาเรื่องเอาความใดๆ สงบนิ่งรออย่างเดียว ถึงแม้สามีของท่านจะไปโลดโผนภายนอกสักเพียงใดก็ตาม สามีของท่านก็ต้องกลับมาซบอกผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความดีคนนี้เสมอ ความที่เป็นผู้ชายเจ้าชู้ทำให้เงินทองไม่เคยตกถึงมือภรรยาเลย แต่พี่สาวใหญ่ก็ไม่สนใจเรื่องนั้น ท่านยึดมั่นเพียงความรักเพียงอย่างเดียว พี่สาวใหญ่เป็นคนเก่ง สามารถทำอาหารได้ทุกชนิด สมัยก่อนมีทหารจากอเมริกามาอยู่ประเทศไทยเป็นจำนวนมาก พี่สาวใหญ่รับทำอาหารส่งให้กับทหารอเมริกาเหล่านั้นได้เงินมาเป็นจำนวนไม่น้อย ต่อมาพ่อหนุ่มได้เสียชีวิตลง แม่สาวเลยจัดการเรื่องมรดกให้สำหรับลูกๆทุกคน ท่านแบ่งมรดกออกเป็นเจ็ดส่วน ห้าส่วนให้ลูกแท้ๆของท่าน อีกส่วนหนึ่งท่านจัดไว้เพื่อตัวเอง อีกส่วนที่น่าประทับใจก็คือท่านให้กับพี่สาวใหญ่ผู้เป็นบุตรบุญธรรมเท่าๆกับลูกทั้งห้าคน เฉพาะเงินสดก็สองล้านบาท และยังมีที่ดินอีกคนละสี่ห้าไร่ สมัยก่อนเงินสองล้านบาทเป็นจำนวนมหาศาล ถ้าใครมีเงินล้านในสมัยนั้น ถือว่าเป็นคนรวย แม่สาวช่างเป็นคนดีมีความยุติธรรม ไม่ลำเอียงเลย ตอนที่แม่สาวยังแข็งแรงอยู่ ท่านมีเงินทองมากพอสมควร ท่านได้นำเงินไปทำบุญตามวัดต่างๆ และบริจาคเงินเพื่อการกุศลในหลายๆที่ จึงเห็นได้ว่า แม่สาวเป็นบุคคลที่ควรระลึกถึงควรจดจำเป็นอย่างยิ่ง ต่อมาพี่สาวใหญ่ได้ครองรักกับหนุ่มรูปงาม เจ้าชู้เรื่อยๆมา ถึงแม้ครอบครัวจะกระท่อนกระแท่นบ้าง แต่พี่สาวใหญ่ก็ไม่เอะอะโวยวายไม่แสดงอาการเดือดร้อนอย่างไร ไม่ทำให้คนรอบข้างต้องรู้สึกอึดอัดไปด้วย พี่สาวใหญ่เป็นคนอัธยาศัยดีมีน้ำใจ ใจบุญสุนทาน เป็นที่รักของเพื่อนบ้านเป็นอย่างมาก ปัจจุบันทั้งแม่สาวและพี่สาวใหญ่ ได้ไปอยู่บนสวรรค์แล้วพร้อมกับพ่อหนุ่ม ที่มาได้นำเรื่องนี้มาเล่า ก็เพราะว่าระลึกถึงคุณงามความดีของพ่อหนุ่มแม่สาวและพี่สาวใหญ่ ปัจจุบัน มาดอาศัยอยู่ในบ้านของพี่สาวใหญ่ ซึ่งบนบ้านเต็มไปด้วยเครื่องครัว ทั้งหม้อแกง จานชาม ช้อน อุปกรณ์ทำอาหารต่างๆ เก็บอยู่เป็นจำนวนมาก บางอย่างก็แตกหักไปแล้ว แต่ยังมีหลายอย่างที่ยังคงใช้งานได้อยู่ มาดสามารถนำลงมาใช้ได้ เพราะว่า บ้านหลังนี้ได้ตกทอดมาสู่หลานของพี่สาวใหญ่ และมาดได้มาอยู่ในร่มไม้ชายคาที่แสนจะอบอุ่นเป็นบ้านของคนดีอย่างแท้จริง